สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
โอเคผมทุกคนมาสุ่มโมโมโนสุเกะกับเรียวคุกิวกันดีกว่านะผม ก็ไอดีนี้เนี่ยเป็นไอดีที่พี่ชิลิเนี่ยสนับสนุนเข้ามานะผมนั่นก็เพราะว่าเอ่อผมทำคลิปอีกคลิปหนึ่งไปแล้วผมคลิปแรกเลยนะฮะสุ่ม ห้าพัน เพชรนี่แหละแต่ว่าผมเผลอลบนะผมโอ้โห ลบแบบกู้ไม่ได้เลยนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรนะผมพี่ชิลีก็ช่วยเหลือนะผมในการให้ไอดีนี้มานะผมแล้วผมก็จะแจกด้วยนะฮะรอดูแล้วกันผมว่าจะแจกในช่วงไหนนะฮะแล้วก็มาดูว่าไอดีนี้จะเกลือขนาดไหนด้วยนะผม อุ๊ยโอ้โหเหมือนจะไม่เกลือนะ <laughs> เปิดมาก็คือเรียวคุกิวเลยนะผมสุ่มไปร้อยเพชรเท่านั้นนะฮะ โอเค แสดงว่าถ้าเกิดว่าผมมีไอดีแจกอีกไอดีหนึ่งนะผม แต่ว่าไอดีที่พี่ชิลิสนับสนุนมาเนี่ยก็จะแจกในคลิปนี้นะขอบคุณพี่เขามากๆเลยนะ ก็หวังว่าจะไม่เกลือนะผม ห้าพัน เพชรกับเลเวลร้อยทั้งสองตัวละครนะฮะ มาดูกันว่าจะขนาดไหนนะผม โอเค สุ่มต่อเลย หวังว่าจะไม่ยาวนะบอกเลยว่าคลิปแรกที่ผมอัดอะโคตรยาวอะ โคตรเกลือเลยอุ้ยโหมาแล้วว่ะ <laughs> วันดีแรก ห้าพัน เพชรอะศูนย์เม็ดนะผมกว่าจะได้นะ คือใช้นะใช้ ห้าพัน เพชรเลยนะผมกว่าจะได้เวลร้อยได้สองตัวละครนะผมไอดีแรกนะ โอ้โหไปเลย สุ่มต่อเลยฮะ มา ฮึบ ไม่มานะผมเว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นโดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ หนึ่งพัน เพชรจนถึง ห้าพัน เพชรแถมยังมีโอกาสได้ อี เอ็กซ์ อีกด้วยถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย คงไม่เกลือหรอกมั้ง ถ้าเกลือผมคงต้องอาจจะตัดคลิปให้มันสั้นลงนะฮะ <laughs> ไม่งั้นนี่ถ้าคลิปสามสิบนาทีอ่ะแล้วผมแปะ ไอ ดี ไว้อ่ะโห คนนี่หากันแบบให้ควักเลยนะว่า ไอ ดี แปะไว้ช่วงไหนวะเนี่ย <laughs> เอออาจจะย่อคลิปให้เหลือสักแปดนาทีเก้านาทีนะผม โอเค อุ๊ยโมโมะนะผมเพิ่งมานะโอ้ยสุ่มไปเกือบเจ็ดร้อยแล้วนะ เฮ้ยเกือบห้าร้อยของโมโมะโผล่มาแล้วนะผม ไปฮะ สุ่มต่อนะผม ชึบ ไม่มาฮะ โอเค ลุย มาครับ ชึบ โอ้ย ยังยัง ยังไม่มานะผมยังเงียบกิ๊บอยู่นะฮะยาวหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าจะยาวอะ อุ้ยโอ้โหเออ <laughs> มาทีเดียวไป โอเคทีเดียวสองตัวนะผมทำให้คลิปนี้จบเร็วขึ้นมากเลยนะเวลแปดสิบแล้วนะผมแต่อย่าออกบ่อยนะไม่ใช่เวลร้อยแล้วออกมาเรื่อยๆนะไม่เอานะโมโมะ โอ้โห มาครับ สายหมัด สายหมัดอะไรจะดีใจทำไมสายหมัดตัวใหม่ไม่มีสายหมัดโอ้โหมีแต่สายโล่สายวิ่งนะผม โอเคเดี๋ยวบัตรดำเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวค่อยสุ่มนะ มา ชืบอืมสโมเกอร์ว่ะ โอ้เสีย feel เลยว่ะอยากจะ skip skip ไปรัวๆเลย เฮ้ย มาชับ เอ้ยไปเถอะปะ เพราะว่าเรารีบไปด้วยความรวดเร็วกันดีกว่านะ โอ้ถ้าทางจะเกลืออยู่ในช่วงนี้แต่ไม่เป็นไรนะผมมันก็ต้องเกลือบ้างแหละใครมันจะดวงดีตลอดใช่ไหมฮะ โอ้โหแต่ว่ามันหนักไปแล้วเนี่ยน่าจะต้องมีสี่ดาวมาบ้างหรือเปล่าฮะแต่ว่าไม่มีเลยนะผม เฮ้ยแปลกๆละ มา หุยโอ้โห มาแล้วนะผมโมโมะนะ โอเค ชึบ เวทเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เออแปดห้าป่ะน่าจะแปดห้านะ หุยเอ้าโถ มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะผมโมโมะเวลเก้าสิบฮะ อีกสองตัวนะผม โอเค ชึบ เอ้ย โอเคอีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะผมโอ้โห จะครบอยู่แล้วฮะ มาตัวเดียวโมโมะเลี้ยวกิวหายไปเลยอะ เฮ้ยสายโล่สายโล่สองตัว โอ้โห <laughs> โอ้ดูมันเอาฮาดิ เหมือนมาเพื่อหลอกนะฮะ มาทำไมเนี่ย โอ้โหทำให้ดีใจเปล่าๆ skip อุ้ยโหมีอัลเบอร์ด้วยเหรอเฮ้ยตู้นี้เจ๋งอยู่เนี่ย เฮ้ยในที่สุดนะก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะผม โมโมโนสุกินะฮะเลเวลร้อยนะฮะ แต่ว่าเรียวคุกิวเนี่ยตอนนี้คือหายเงียบกริบเลยนะผม ผมไม่รู้อยู่ไหนนะ โอเคสุ่มต่อนะผม ชึบ เอาละ <laughs> โอเคครับผมไปสุ่มบัตรดำต่อกันดีกว่านะผมหลังจากเกลือได้สักพักแล้วนะ โอ้ลุงงี้ลุงงี้ <laughs> ลุงงี้มาสุ่มบัตรดำก่อนดีกว่าไหมวะเนี่ยฮะ โอ้เสียฟรีเลยปะเนี่ย มาเรียวคุกิว จะได้จบจบไปแล้วโอ้โห โอ้บัตรดำแลกโคล่าหนึ่งร้อยโคล่าอิ่มๆนะฮะคุ้ม โอ้คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม ให้ตายเลย มากลับมา <laughs> กลับมาเกลือกันต่อนะผมโอเค เลเวลร้อยเลเวลร้อย เรียวคุกิวอุ้ยมีฟังกี้ด้วย โห ถือว่าเอาเรื่องนะเนี่ย รีเจนเก่าๆนะผมมันก็มาในตู้ใหม่อยู่แล้วนะ โอ้โห แม่ มาครับ ชึบ โอเค skip ไป โอ้ยมาแล้วนะผมกว่าจะมานะโอ้โห หายหน้าหายตาไปนะผมเวลแปดสิบเป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้ยโอเค มันมีแต่โมโมะเกลือทั้งนั้นเลย ชึบ โอเคมา อีกกี่ตัววะเนี่ยน่าจะอีกสองตัวหรือเปล่านะผมจะครบอยู่แล้วเรียวคุกิว โอเคมาชึบ โอ้โห อิ่มแล้วไม่เอาแล้วโคล่าโอ้ยเบาหวาน โอ้ย ไม่เอาพอแล้วโมโมะหยุดเถอะขอร้อง เรียวคุกิวได้โปรด มาสักทีอ่ะ โอ้โห น่าจะยาวอุ้ยเอ้าเอาเบอร์ โอเค มาฮะ มาจนได้นะผม โอเคเหลืออีกหนึ่งตัวนะฮะเรียวคุกิวนะผมโอ้โห เฮ้ย ยังไม่หมดนะมันมาเรื่อยๆนะไอตัวนี้ โอเค เหลืออีกกี่ตัววะเนี่ยยังไม่ครบเหรอเหลือโอ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งนะผม ตัวสุดท้ายฮะจะได้หมดเวรหมดกรรมสักทีนะผมกับความเกลือนี้นะโอ้โหไอดีดองนี่ผมเกลือสุดๆเลยเนี่ย เฮ้ย หวังว่าไอดีหลักจะไม่เกลือไปด้วยนะครับผม มาฮะ พันสองร้อยเพชรนะผม ชึบ โอเคครบจบนะผมโอ้โหได้จนได้นะเรียวคุกิวนะผมแม่ โอเคครับทุกคน ก็หลายคนเนี่ยน่าจะได้ไอดีไปแล้วนะผมไม่ใช่หลายคนดิคนเดียวนะผมแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะผมรอติดตามที่ชุมชนของผมได้เลยนะและก็ขอบคุณพี่ชิลิมากๆเลยของที่สนับสนุนไอดีนี้เข้ามานะผมเราอาจจะไม่ได้ดูคลิปก็ได้นะผมว่าผมอาจจะไม่ได้ทำนะถ้าไม่มีอ่าไอดีของพี่ชิลินะผม โอเคผมขอบคุณทุกคนมากๆนะวันนี้ขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ